สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsTʀᴏ TaRoT นะคะวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี่อาจจะเป็นคลิปที่ต่างออกไปจากปกติ เพราะว่าไข่ไม่ได้มาทำคลิปแบบนี้ให้นานมากแล้วนะคะก็สำหรับใครที่มาติดตามช่วงหลังๆก็คืออยากจะมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อเป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านที่ใครที่เพิ่งมาติดตามไข่ไม่นานเนาะแล้วก็ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือสำหรับตรงนี้ใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง paper เสริมดวงทางมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะตามรายละเอียดที่ไข่มีให้ของการติดต่อแล้วก็ในใต้คลิป description ทุกคลิปเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะเพราะว่า คลิปแบบนี้ไข่มาทำให้ด้วยใจมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการเปิดไพ่แต่ว่า ต้องการเอาสิ่งดีๆมาให้ทีนี้ตามหัวข้อเลยพลังงานตรงนี้เนี่ยไข่จะบอกว่า สิ่งที่จะช่วยเยียวยาสำหรับท่านที่อกหัก หรือเขาเรียกว่ามีรักที่ มันแบบใครบางคนทำให้คุณรู้สึกจี๊ดหรือเจ็บปวดในหัวใจหรือมันร้าวมากๆอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันอันใกล้อะไรก็ตามแต่ ง่ายๆเลยคือหลักๆนะแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าพลังงานบวกด้วยเพราะว่า ช่องของไข่ไข่จะเน้นพลังงานบวกมากๆเพราะว่าชีวิตรักของไข่เนี่ยถ้าใครที่ติดตามมานานอ่ะ คุณจะได้รู้ว่าไข่ผ่านอะไรยังไงมาบ้างแล้วก็พลังงานบวกเปลี่ยนแปลงหรือเนรมิตให้ชีวิตรักของไข่สมหวังจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ จนทุกวันนี้มามีครอบครัวแต่งงานมีลูกมีสามีที่น่ารักนะคะสามีของไข่คือคนในรูปนี้ เป็นคนอเมริกันแล้วก็เป็นคนที่เป็นคือสามีของไข่เป็นรักเก่าเป็นรักปัจจุบันแล้วก็เป็นรักอนาคตนะคะก็ใครที่อยากรู้เรื่องราวก็คือเดี๋ยวถ้าใครที่ไม่เคยทราบแล้วอยากให้ไข่ทำหรือเล่าเรื่องราวให้ฟังเดี๋ยวจะมาแบบ บอกเล่าหรือเป็นประสบการณ์ให้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยฟังนะแต่อันนี้ขอข้ามนิดนึงก็คือขอมาเน้นที่ตรงนี้ใคร ที่อยากรู้ว่าการที่จะทำยังไงให้เรารู้สึกเหมือนแบบดึงตัวเองขึ้นมาให้มันดีขึ้น สำหรับคนที่อกหักอะไรอย่างเงี้ยมากๆที่จี๊ดนะหนึ่งเลยคือใครอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าหนึ่งการที่เราเอาใจของตัวเองไปวางไว้ที่ใครมากๆ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงคือไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะยาวสั้นคบกันมานานคบกันมายาวสั้นนานยังไงแค่ไหนแต่อยากจะบอกงี้ว่าก็คือว่าการที่เอาใจไปให้ใครหรือว่าเอาใจลงไปวางหรือผูกไว้ที่ใครมาก สุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้คุณเจ็บไม่ว่ามันจะคบกันนานคบกันสั้นหรือจบกันสวยหรือจบกันไม่สวยไงก็ตาม แล้วก็อยากจะบอกว่าการที่บางคนอะเอาใจวางไว้ที่ใครมากๆหรือเอาใจทิ้งไว้ที่ใครอะใครอยากจะบอกอย่างนี้นะคะคือว่าเวลาการรักใครเราจะต้องหนึ่งมากๆคือรักตัวเองมากๆแล้วเอาใจของตัวเองเนี่ย เอาไว้ ที่ตัวเองบ้างส่วนหนึ่งมากๆรักใครหลงใครได้ไม่เป็นไรแต่จะต้องเอาใจไว้ที่ตัวเองเพราะว่าอะไรการที่เรารักใครถ้าเราเสียความเป็นตัวเองมากๆอ่ะนั่นไม่ใช่แล้ว ลองตรวจตัวเองให้ดีนะถ้าเรารักใครแล้วเรารู้สึกว่าเสียความเป็นตัวเองมากๆหรือว่าใครบางคนทำให้เรารู้สึกเสียตัวตนความเป็นตัวเองมากๆอันนั้นแปลว่ามันก็จะไม่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ <laughs> เอเดน be careful ลูก แล้วก็ ตรงเนี้ย สำหรับ บางท่าน ทำไมถึงต้องบอกว่ารักตัวเองคือเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการรักตัวเองเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นยังไงหรือใครจะมาทำให้คุณรู้สึกแย่หรือผิดหวังหรืออกหักหรือไปต่อกันไม่ได้หรือจบกันไม่สวยไงตามแต่ คุณก็จะได้ไม่เจ็บมากหรือไม่ได้เจ็บนานถึงเจ็บมากก็จะไม่ได้เจ็บนาน แต่ไข่เข้าใจว่าการเยียวยาของแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็การเหมือนคล้ายๆกับว่าฟื้นฟูใจหรือการรักษาใจของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะสิ่งนี้อย่างน้อยอยากให้ลองทำก็คือว่าเอาใจไว้ที่ตัวเรามากๆส่วนหนึ่งมากๆหรือรักตัวเองให้เป็นมากๆเพราะถ้าเรารักตัวเองมากพอเราก็จะไม่เจ็บหนักหรือไม่เจ็บนาน นะสอง อยากจะบอกงี้คือ อันนี้เป็นทริคที่บางทีบางคนอาจจะทำแล้วหรือทำอยู่หรือบางคนรู้แล้วด้วยคือไข่จะบอกงี้ว่าช่วงที่ไข่อันนี้เป็นประสบการณ์จากตัวเองมากๆเลยนะช่วงที่ไข่อกหักมากๆโดยเฉพาะอกหักกับคนที่เป็นสามีหรือเนื้อคู่เนี่ย หาอะไรที่ตัวเองชอบมากๆให้เราได้กรี๊ดให้เราได้คลั่งไคล้ให้จิตเราหรือใจเราไปผูกกับสิ่งเหล่านั้นโดยที่เราไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องแบบได้กลับมาอย่างเช่นหลักๆง่ายๆเลย หลายๆคนลองหาศิลปินที่เราชอบลองหา ดาราที่เราชอบอย่างเช่น บางคนติดซีรีส์จีนบางคนติดซีรีส์เกาหลีบางคนติดซีรีส์ญี่ปุ่น ลองให้เอาจิตเราไปชื่นชอบกับอะไรแบบนั้นเพราะบางทีพอเราไปชอบอะไรแบบนั้นน่ะเราไม่ต้องเราจะไม่รู้สึกอกหักหรือว่าไม่รู้สึกเจ็บอะไรเวลาที่เขาอย่างเช่นถ้าเขาเอ้ยวันหนึ่งคนคนนี้ที่เราชอบเขาโสดเขาแต่งงานเขาอะไรคือเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมาคบหาเรา เราคือการชื่นชอบรักใคร่เขาเหมือนคล้ายๆกับว่ารักยินดีกับเขามีใจกับเขากรีดการ์ดไปกับเขาแต่ คนเหล่านั้นไม่สามารถมาทำอะไรให้เราเจ็บหรือเจียนตายได้เพราะเราไม่ได้แบบติดต่อกันแบบเจอตัวเป็นๆจริงๆหรือมาคาดหวังให้เขารักเราจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้มากๆเลยสำหรับสาวๆหลายๆท่านและใครจะบอกว่าใคร ใช้วิธีนี้มากๆเลย คือเอาใจตัวเองอะไปกรีดกราร์ดกับ ดาราเกาหลี นักร้องเกาหลีหรือแบบว่าดาราไทยบางคนอย่างเมื่อก่อนใครเป็นแฟนคลับ สมัยนี้ไข่ก็ยังเป็นอยู่แต่ไข่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว คือไข่เป็นแฟนคลับของเจมส์จิเมื่อก่อน แล้วก็เจอตัวบ่อยมาก ไปส่งสนามบิน ได้ไข่ได้เป็นคนที่โชคดี เป็นผู้โชคดีขึ้นไปงานใน AIS แล้วไปเล่นเกมกับเจมส์จิ จับมือกับเจมส์จิ กอดกับเจมส์จิอะไรเงี้ย คือแบบเจอกันแบบ 3-4 ครั้ง แล้วแบบเจอตัวเป็นๆแบบใกล้ชิดถ่ายรูปกันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว อันเนี้ยเป็นตัวอย่างมากๆ เพื่อให้เราเหมือนแบบว่า คือ โอเค คือแบบว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องมาคบกับเรา แต่เหมือนหมายถึงแบบว่าเราเอาใจของเราอะไปผูกกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเราสนับสนุน support ใคร เรารู้สึกว่าโอเค เราแบบรักใครชื่นชอบใครโดยที่ไม่หวังตอบแทนกลับมา อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเหมือนแบบฆ่าเวลาบางอย่างได้มากๆกับการเจ็บเจียนตายในเรื่องของอกหักรัก ความสัมพันธ์ของใครที่เรากับเขาติดต่อกันตัวเป็นๆจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ต่อมา 3สำหรับคนอกหักมากๆ หลีกเลี่ยงการฟังเพลงเศร้า ในช่วงที่คุณน่ะกำลังก้าวผ่านเหมือนคล้ายๆกับก้าวผ่านวิกฤต แต่ใครอยากจะบอกอย่างนี้นะ เหมือนคล้ายๆกับเวลาที่เราเป็นแผลหรือเป็นหนอง เราจะต้องรีดเลือดรีดหนองออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีของไข่ อันนี้เอาไปปรับใช้กันได้นะ อันนี้เป็นวิธีจริงๆ คือ ขอให้คุณ ฟังเพลงเศร้าๆแบบเศร้าๆเหมือนแค่กับว่า อันนี้คือไม่ได้เศร้าแบบโหเป็นแบบอาทิตย์เป็นเดือนเป็นแบบครึ่งปีไม่ใช่นะ คือเอาเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นต้นๆ เพื่อรีดน้ำตาและหนอง <laughs> ออกมา ก็คือว่าให้แบบฟังเพลงที่รู้สึกว่าเราจะร้องไห้ออกมาหรือเค้นอารมณ์อะไรบางอย่างที่มันจี๊ดมากๆออกมาให้มันหมด แล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปบางคนอย่างของไข่เนี่ยไข่ใช้เวลาประมาณแบบไม่นานไม่นานเลยปุ๊บ เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำต่อนะ ทีนี้ต่อมาข้อต่อมาก็จะต่อเนื่องกับข้อเมื่อกี้คือ หลังจากนั้นเราไปหาอะไรที่สนุกสนุกทำอย่างเช่น บางคนคุณอาจจะได้ค้นพบตัวเองในตอนที่อกหักว่าเราชอบวาดรูปเฮ้ยหรือบางคนเราชอบแต่งหน้าแล้วเราแต่งหน้าเก่งหรือแต่งหน้าขึ้นแต่งหน้าเป็น สามบางคนเราทำขนมเก่งอะเราเพิ่งมารู้ตัวเองตอนที่เราอกหักเพราะเราว่าง หรือบางทีบางคนอย่างไข่อะตอนที่ไข่อกหักอะรู้ป่าวว่าไข่ค้นพบตัวเองอะคืออะไรไข่ค้นพบว่าตัวเองอ่านไพ่ทาโร่ได้หรือว่าทำช่องแบบนี้ได้เราก็เลยทำให้ไข่กลายมาเป็นไข่ที่ทำช่อง YouTube แบบนี้มา3ปีกว่า4ปีแบบนี้ค่ะ เกือบจะ4ปียังไม่ถึง4ปี อันนี้ยกตัวอย่างมากๆนี่คือวิธีของการแก้และพลิกวิกฤตของคนอกหักมากๆแล้วก็บางคนอาจจะใช้วิธีนี้ด้วยก็คือ ใครอยากจะบอกงี้นะอกหักอะสิ่งที่ช่วยได้มากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการบางทีมันบางคนอาจจะทำได้แต่บางคนอาจจะทำไม่ได้นะคือการที่เราสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหรือฟัง คลิป ฟังเสียงหรือฟังเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่ามันจะมีสมัยนี้ที่เป็นคลิปวิดีโอใน YouTube ที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับคลิปพลังงานบวกที่ฟังตอนนอนหลับไปเลยค่ะอันนี้ช่วยได้มากๆเลย ช่วยได้มากจริงๆเพราะไข่จะบอกว่าสิ่งที่ไข่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เหมือนแบบไปอ่านตามหนังสือแล้วไม่ใช่นะเป็นสิ่งที่ไข่ทำมาแล้วทั้งหมดและเห็นผลหมดค่ะ ต่อมาคือบางคนถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องการกินพาตัวเองไปกินในของที่ตัวเองชอบมากๆที่สุดถ้าตัวเองชอบสายหวานโอเคไปถ้าตัวเองชอบสายแบบ บุฟเฟ่หรือว่าสายอะไรคือไปเอาให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบ มันสุดกับตรงนั้นแต่ว่าขอให้รู้ limit แค่นั้นเองว่าอันไหนมันเกินไปไหมอันไหนมากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรที่แบบว่าผลกระทบที่บางทีกินอันนี้มากไปแล้วกระทบกับร่างกายหรือสุขภาพหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องแบบควบคุมให้ดีด้วยแต่แค่ว่าขอให้ใช้แบบนี้ในช่วงสั้นๆช่วงแรกเท่านั้นของการอกหักจี๊ดๆหนักๆนะคะ สิ่งต่อมาเลยคือ อยากจะบอกว่า สำหรับ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นผลทำให้คุณต้องรู้สึกระลึกหรือเห็น อย่างเช่นสถานที่ที่เคยไปด้วยกันกับใครบางคนแบบโรงหนังอันนี้หรือว่า ลานสเก็ตอันนี้หรือว่าแบบโบลิ่งอันนี้หรือว่า <laughs> แบบห้างอันนี้หรืออะไรก็ตามแต่จุดตรงไหนก็ตามที่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบภาพเก่าๆของเราถ้าในช่วงแรกหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง แล้วก็ที่สำคัญคือพาตัวเองไปออกกำลังกายเยอะๆค่ะก็คือเอาตัวเองอะไปวิ่งไปต่อยมวยหรือไปทำอะไรก็ได้หรือไปเต้นไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่า จิตของคุณน่ะไปโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างมากกว่าสิ่งเหล่านั้น ไปโฟกัสมากกว่าผู้ชายคนนั้นไปโฟกัสมากกว่าผู้หญิงคนนั้น เรื่อง basic อื่นๆก็คือบางคนอาจจะไปโฟกัสกับการทำตัวเองให้ยุ่งในการหาเงินเยอะๆหรือบางคนไปโฟกัสเรื่องอื่นทำงานเยอะๆให้ตัวเองยุ่งอันนี้ก็ได้ด้วยแต่มันก็จะมีวิธีที่แบบอย่างที่ไข่พูดมาอย่างอื่นที่นอกเหนือจากสิ่งที่ basic อะไรแบบเนี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออาจจะบอกงี้นะคะว่า อกหักเนี่ย บางคนมันใช้เวลานานมันอยู่ที่ว่าความ intense หรือความเข้มข้นของความสัมพันธ์หรือระหว่างคนสองคนมีมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆจริงๆมากๆแล้วมีการแยกหรือหักร้างหรือร้างราหรือเลิกลาห่างกันไปยังไงมันก็จะจี๊ดยังไงมันก็จะรู้สึกโหยหาต่อกันเพราะพวกคุณเป็นเหมือนคล้ายๆกับจิตเดียวกัน เป็นเหมือนคู่กันที่มันเกิดมาเพื่อเป็นของกันแต่พอมันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือพรากกันมันก็จะเป็นอะไรที่รู้สึกคร่ำครวญเสียใจเจ็บปวดโหยหาเป็นธรรมดาแต่ในระหว่างนั้นใครอยากจะให้หลายๆท่านที่มีเหตุการณ์จี๊ดๆหรือใครที่แบบเลิกลาหรืออกหักจี๊ดๆกับใคร ให้เอาตัวเองรักตัวเองให้เป็นให้เอาตัวเองไปโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองชอบให้เอาตัวเองไปโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองค้นหาแล้วรู้สึกว่า อันนี้มันใช่ อะไรแบบนี้แล้วก็ คืออยากจะให้หลายๆท่าน เหมือนคล้ายๆกับว่า พยายาม มองในแง่บวกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นรักอกหักอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะใครอยากจะบอกงี้นะคะถ้ามองในลักษณะของพุทธศาสนาหรือมองในลักษณะของแบบ ธรรมะอะไรเงี้ย บางครั้งการให้อภัยมันอาจจะยากแต่ใครอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ย การที่หลายๆท่านถ้าคุณมองข้ามเรื่องบางเรื่องหรือเรื่องอดีตกับใครบางคนแล้วคุณให้อภัยสิ่งเหล่านั้นหรือให้อภัยคนเหล่านั้นได้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่บางคนสมมุติบางคนไม่ใช่คู่กันไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้เขาเข้ามาในชีวิตถ้าคนที่เป็นคนจี๊ดๆที่ทำอกหักกันมากๆแล้วจะกลับเข้ามาคุณไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้เขาเข้ามาก็ได้มันอยู่ขึ้นว่า คุณกับเขาคือตกลงกันยังไงแล้ว ความพร้อมหรือจังหวะชีวิตเป็นยังไงคือบางคนอาจจะมีรักใหม่ดีไปเลยก็ได้ แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือให้อภัย อดีตให้เป็นให้อภัยตัวเองในอดีตให้เป็นแล้วก็ให้อภัยเหตุการณ์เหล่านั้นในอดีตหรือให้อภัยอะไรก็ตามแต่ให้เป็นเพราะว่ามันจะทำให้จิตของคุณเบาพอมันเบาปุ๊บมันจะทำให้คุณพ้นวิกฤตการอกหักได้เร็วหรือได้ไว ได้ ยั่งยืนมากขึ้นนะคะนี่คือเป็นทริคส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ไข่แบบ นึกอยากจะมาบอกตอนนี้จริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านี้แต่ว่าคือเดี๋ยวสงสัยต่อไปอาจจะต้องเขียนเป็นสคริปต์เลยอะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาไข่อัดคลิปแบบนี้ไข่จะไม่แบบนั่ง สคริปต์อะไรทั้งนั้นน่ะไข่ทุกคลิปไข่จะพูดสดหรือว่าพูดออกมาจากใจทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นคืออยากให้หลายๆคนอ่ะเอาลองไปทำมากๆเอาลองไปทำมากๆเลย นะคะเพราะว่ามันช่วยได้จริงๆเนาะโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันว่าในคลิปต่อไปไข่จะมีอะไรมาบอกให้อีกนะแล้วก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆสำหรับใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ